สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับรายการสนทนาภาษาแรงงาน และดิฉันสุวรีพิมพาภัย นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่ามกลางวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ดิฉันเชื่อว่าหลายองค์กรหลายหน่วยงานต้องปรับตัว ปรับกลยุทธ์และรูปแบบการทำงานตามวิถีใหม่นะคะ เพื่อให้สามารถทำงานได้ตอบโจทย์ตามภารกิจที่ตั้งไว้ วันนี้ดิฉันมีโครงการดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมค่ะ คือโครงการศาลแรงงานเคลื่อนที่นะคะ ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกับศาลแรงงานกลางจัดขึ้นค่ะ เพื่อให้การบริการเคลื่อนที่แบบเชิงรุกนะคะ ในการสร้างการรับรู้ความเข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่ให้กับนายจ้างและลูกจ้างตามกฎหมายแรงงานค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงรายละเอียดโครงการนี้กันค่ะ และวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากคุณสุนันท์เพชรชู ผู้อำนวยการกองนิติการ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.คะอยากให้ท่านผอ.เล่าถึงที่มาและวัตถุประสงค์ของโครงการศาลแรงงานเคลื่อนที่ให้เราฟังค่ะ
ค่ะ ก็ เอ่อ ทุกๆท่านก็คงจะทราบดีนะคะว่าใน เอ่อ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เอ่อจากเหตุการณ์เกิดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา
ค่ะ
สองพันสิบเก้า
ค่ะ
นะคะ หรือโรค
ค่ะ
เอ่อ โควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ก็มีปัญหากระทบกับสถานประกอบการเป็นจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ เอ่อ หลายๆสถานประกอบการใช้กระบวนการในการปรับลดสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างลงนะคะ
อืมค่ะ
หรือไปใช้กรณีเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง
ค่ะ
นะคะ หรือไป เอ่อ หยุดกิจการชั่วคราว
ค่ะ
หรือไปเลิกจ้างพนักงานปรับองค์กรนะคะ
ค่ะ
หรือมีการเลิกกิจการจำนวนมากนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ค่ะ
ก็ลูกจ้างก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ค่ะ
ในกรณีนี้ทางศาลแรงงานกลางนะคะ
ค่ะ
กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
ก็ได้จัดโครงการศาลแรงงานเคลื่อนที่ เพื่อไปให้บริการกับบุคคลที่มีปัญหาด้านแรงงานนะคะ
ค่ะ
ต้องการที่จะขอคำปรึกษาหรือจะฟ้องคดี หรือจะร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มี เอ่อ มาใช้บริการนอกสถานที่ตั้งของศาลนะคะ
อืม ค่ะ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเราก็มีการจัดโครงการไปทั้งหมด
ค่ะ
แปด ครั้งซึ่งก็ได้มีกระแสตอบรับจากผู้รับบริการเป็นอย่างมากนะคะ
อืม ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอง เราก็ได้มีการคุยทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ก็ได้มีการคุยกับศาลแรงงานกลาง เพื่อที่จะจัดโครงการศาลแรงงานเคลื่อนที่ต่อในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเพื่อที่จะสร้างการรับรู้และก็ให้บริการ
ค่ะ ค่ะ
นอกสถานที่เช่นเดิมต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านผอ.คะแล้วอย่างรูปแบบของการให้บริการการให้พื้นลงพื้นที่เชิงรุกในที่นี้ค่ะเรามีรูปแบบการให้บริการอย่างไรบ้างคะท่านผอ.คะ
ค่ะ ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็มีการกำหนดจัดกิจกรรมศาลแรงงานเคลื่อนที่ครั้งแรกเนี่ย เราจะจัดที่
ค่ะ
เอ่อ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ห้า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
โดยจัดที่ เอ่อ สำนักงาน ประกันสังคม
ค่ะ
กรุงเทพมหานครพื้นที่ สามนะคะ
สามค่ะ
ที่ชั้น เจ็ด นะคะ
ค่ะ
เอ่อ โดย เอ่อ ในวันดังกล่าวนะคะ ผู้ที่มีปัญหาหรือว่าต้องการที่จะมาขอคำปรึกษาก็สามารถที่จะมาได้นะคะ
ค่ะ
ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายให้บริการฟรีนะคะ
ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ค่ะ
เราก็จะมีทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
นะคะ มีพนักงานตรวจแรงงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นิติกรของศาลแรงงานกลางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาร่วมให้บริการ การให้บริการก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการขอคำปรึกษาแนะนำนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการ เอ่อ ยื่นฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
การเขียนคำฟ้องนะคะ หรือกรณีที่ เอ่อ ประสงค์ที่จะให้ศาลดำเนินการไกล่เกลี่ยให้ก่อนที่จะมีการฟ้องคดี
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถร้องขอได้นะคะ
ค่ะ
หรือหากเห็นว่าตนเองประสงค์ที่จะฟ้องคดี แต่ไม่มีทนายความหรือว่าต้องการทนายความ
ค่ะ
แล้วมีความเดือดร้อนนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะขอ เอ่อ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นทนายความฟ้องให้ก็ได้นะคะหรือถ้าจะดำเนินการ
ค่ะ
เอ่อ ยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานให้ดำเนินการก็สามารถขอรับบริการในวันดังกล่าวได้ค่ะ
ค่ะ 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 ท่านผอคะ นับว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ เอ่อ กิจกรรมครั้งแรกกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
มีนาคมนี้แล้ว แล้วครั้งต่อๆไปล่ะคะ
ค่ะ
ท่านผอเราจะมีกิจกรรมศาลแรงงานเคลื่อนที่อีกกี่ครั้ง และครั้งต่อไปจัดขึ้นที่ไหนคะ ท่านผอคะ
ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจัดกิจกรรมศาลแรงงานเคลื่อนที่เนี่ย รวมทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะคะ
ค่ะ
โดยเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะถึงเดือนกันยายนนะคะ
สี่ค่ะ
โดยครั้งแรกที่จะจัดก็คือวันที่ ยี่สิบห้ามีนาคมนี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับครั้งต่อไปจะจัดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
นะคะ ที่ เอ่อ สำนักงานสวัสดิ เอ่อ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ สาม นะคะที่
ค่ะ
เอ่อ สำนักงานเขตประเวศนะคะ
ค่ะ
ห้องประชุมชั้น เจ็ด นะคะของสำนักงานเขตประเวศนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ท่านใดที่มีปัญหาที่จะขอรับบริการ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็ขอเชิญชวนไปติดต่อขอรับบริการในวันดังกล่าวได้ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ นับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งต่อนายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนที่มีข้อสงสัย หรือต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับข้อปฏิบัติในการปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานนะคะ และยังช่วยบรรเทาทุกข์นะคะ ให้กับนายจ้างและลูกจ้างในสถานการณ์ปัจจุบันอีกด้วยค่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผอ.สุนันท์เพชรชูนะคะ ผู้อำนวยการกองนิติการนะคะ ที่มาให้ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณท่านผอ.มากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ที่ YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆนะคะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน